ครับ สวัสดีครับ ผมอ้ายลานบุญครับ วันนี้ครับมีโอกาสนะครับ จะพามาชมรุ่นปิดตาบูรณะโบสถ์หลวงพ่อพัดนะฮะหรือว่าพระราชมงคลวัชราจารย์ครับ หนึ่งในโลกและหนึ่งในประเทศไทยครับ คือเป็นเอ่อองค์ต้นแบบนะครับ หรือว่าเป็นเอ่อเขาเรียกว่า องค์เดียวที่ลงหน้าปกนะครับนี่ฮะผมจะให้ชมนะครับ รุ่นนี้ชื่อรุ่นว่าปิดตาบูรณะโบสถ์ครับนี่ครับโอ้โห ถือว่านะโชคดีนะฮะได้เราได้จับนะครับ แต่ก็มีเจ้าของแล้วนะครับ เหมือนกันนะเป๊ะเลยนะครับ เป๊ะทุกอย่างนะครับนี่เห็นไหมเออนะครับ ไม่ว่าจะตำหนิหรืออะไรนะครับนะก็ เจ้าของนะครับ พี่ทีภูนะครับนะเป็นผู้ที่ครอบครองครับ ต่อไปก็ไม่ต้องถามถึงนะครับ หาไม่ได้แน่นอนครับนะแล้วสิ่งที่สำคัญครับ ไม่ได้มีแค่องค์เดียวครับพี่ที่ลงปกเนาะนะแล้วยังมีอีกองค์นี้อีกนะครับ โอ้นะฮะ หลากหลายนะฮะองค์นี้ผมจะให้ดูนะต้นแบบนะครับ องค์นี้เป็น เอ่อน่าจะเป็นผงเกสรนะครับ แล้วก็เป็นจีวรนะครับ ตรงนี้เป็น ขนเสือไฟนะครับผมนะอย่างสวยครับเลข หนึ่งเช่นกันครับ สรุปแล้วนะครับ มีแค่สององค์ในโลกเท่านั้นนะครับนี่ครับ ก็ลงหนังสือทั้งคู่เนาะนะครับ ก็ถือว่า เรามีความโชคดีนะครับ รุ่นนี้ฝากไว้นะครับ พี่เบนล้านนาเป็นผู้จัดสร้างครับ รุ่นปิดตาบูรณะโบสถ์วัดห้วยด้วนนะครับ โดยเบนล้านนาครับ จากเพจอ้ายลานบุญ เออก็มาสิครับเรียบร้อยครับผม